สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนทำสกุชชี่หมีแพนด้าแบบทั้งตัวเลยนะคะ ขั้นตอนจะเป็นยังไงไปดูกัน ใครอยากทำเป็นชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่นะคะ ก็แล้วแต่เลย แล้วแต่ฟองน้ำที่เรามีด้วยนะคะ แต่ว่าต้องเอาให้มันหนานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องตัดเป็น ตัวกลมๆ ส่วนเวลาตัดนะคะ ก็ให้เราเนี่ย ตัดเลยเส้นออกไปนะคะ รอบๆเลย เพราะว่ากันว่าสมมติเราตัดเบี้ยวใช่ไหม เราก็จะสามารถตัดแก้ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราตัดกินฟองน้ำเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแก้ยาก ให้เราขีดร่างส่วนตรงกลางนะคะ แล้วเว้นไว้เพื่อที่จะทำเป็นหูนั่นเอง จากนั้นนะคะ ก็ตัดเล็มฟองน้ำไปตามแบบที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้จะอธิบายยากนิดนึงนะคะ ต้อง ดูไปตามคลิปเลย นี่ค่ะ ตรงส่วนที่เราเว้นไว้เห็นไหมคะ เราก็ตัดเข้าไปแบบนี้ มันก็เริ่มออกมาเห็นเป็น หูแล้วนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ตามเส้นเราก็ตัดไปให้มันแบบเป็นหัวกลมๆนะคะ ค่อยๆเล็มไปค่ะ ด้านหลังเราก็ตัดเหมือนกันเลยนะคะ ในคลิปอาจจะไม่ได้ตัดให้ดูทั้งหมด เพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะนานเกินไปอะค่ะ ข้างหลังก็ทำเป็นหางกลมๆด้วยนะคะ เพิ่มความน่ารักให้หมีเข้าไปอีกนะ ก็เวลาตัดอะค่ะ ให้ใช้ปลายกรรไกร ตัดลงไปแบบไม่ต้องลึกมากนะคะ เราก็จะได้ ตัดฟองน้ำรอบๆออกไปง่ายนะ แล้วทีนี้ มันจะมีความเป็นขอบอยู่ เราก็ ค่อยๆตัด ฟองน้ำออกไปให้มัน มนๆนะคะ เป็นหางแบบกลมๆ จะทำเป็นลักษณะที่หัวใหญ่กว่าตัวนะคะ เพราะฉะนั้น บริเวณตัวเราก็จะตัด ฟองน้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ พวกหูพวกอะไรก็มาตัดแต่งให้มัน สวยงามอีกทีนึงนะคะ ค่อยๆเล็มฟองน้ำไปค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทาสีกัน ใช้สีอะคริลิกสีขาวผสมกับกาวนะคะ ทาลงไปบนฟองน้ำประมาณ 3-4 ชั้น แล้วแต่เลยว่าเราอยากให้เนียนแล้วก็สโลว์แค่ไหนนะคะ แต่ถ้าทาเยอะไปมันก็จะแข็งนะ ในแต่ละชั้นเราก็ต้องรอให้แห้งก่อนนะคะ ถึงจะทาทับ หลังจากนั้นมาทาส่วนลายที่เป็นสีดำกันนะคะ ก็อันนี้ผสมกาวด้วยเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มันออกมาเงาวาวนะคะ ก็จะมีตรงส่วน หูใช่ไหมคะ ที่ต้องทาเป็นสีดำ แล้วก็มีแขนขาด้วยค่ะ ก็ใช้เป็นพู่กันทาค่ะ ใช้ดินสอขีดร่างบริเวณที่เราจะทาสีลงไปด้วยนะคะ อันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังในการทานิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมันเลอะออกไปเนี่ย ก็ต้องมานั่งแก้อีก จากนั้นมาทาบริเวณตาของหมีแพนด้ากันค่ะ มันก็จะเป็นสีดำด้วยนะคะ แล้วก็มาวาดจมูกปากค่ะ ใช้สีขาวนะคะ ทำเป็น ตาของหมีแพนด้าค่ะ อันนี้แล้วแต่เราจะออกแบบเลยนะคะ อันนี้ก็จะทำเป็นแบบจุดข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็น แบบนี้ข้างหนึ่ง สุดท้ายนะคะ อันนี้ลืมค่ะ ก็คือ ลืมวาดลายตรงช่วงตัวนะคะ มันจะเป็นลายดำๆแบบนี้นะคะ หรือใครจะไม่ทำก็ได้นะคะ อันนี้ไปเปิดรูปดูแล้วมันมีก็เลยโอเคทำดีกว่า เพราะว่าตอนแรกมันดูโล่งๆไปด้วย เสร็จแล้วค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้เลย น่ารักถูกใจกันหรือเปล่า ก็ อันนี้นะคะ ใส่แท็กมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะ แท็กก็มีความ น่ารักดีนะ <laughs> ชมตัวเอง ชมฝีมือตัวเองนิดนึงนะคะ ก็อันนี้มาบีบดูกันค่ะ ว่ามันจะสโลว์ขนาดไหน อยากบอกว่าสโลว์มากเลยอะ แล้วก็นุ่มมากด้วยนะคะ ถ้าใครคิดว่าแบบนี้ตัดฟองน้ำยากนะคะ ลองทำเป็นแบบแพนด้าบันนะคะ เป็นทรงซาลาเปานะคะ ก็วาดแค่ตรงหน้าแพนด้ามันก็ไม่ยากนะคะ ลองไปทำแบบนั้นดูก็ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย